ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker515 เกมออนนะผม กับฮีโร่ Dampeer วันนี้พิการขาดขานะฮะ4-5หลุดไปแล้ว1นะครับน่าจะหลุดตั้งแต่ตอนเลือกตัวแล้วพอเข้ามาแม่งกระเด้งไปแล้วนะครับ เหลือ4ในมีตัง750หาไฟแล้วนะครับเหลือเต้าฟีนโง่ๆนะครับแดมแรมเพจ แล้วก็แซนเวตตัวเลดในตำนานฝั่งตรงข้ามครับกลางทันเดอร์ บนฮูกรีนะครับกับเกรฟคีเปอร์นะครับข้างล่างฟักสวิปเบด เป็นการวนลีจากแรมเพจ อยู่กันไหมใครหลุดแบมเบิล
Very delicious.
มาเดี๋ยวมาส่งเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับผม รีหน่อยคร
The mechanics of this suit are well suited for my needs.
ั บเลยไม่เห็นบอก อันนี้ ไอ เขาเรียกว่าอะไรวะแต่เนี่ยมันคือเอาไว้
So much to consume.
เหมือนเวลา เหมือนเอาไว้ skill ก่อนทีแรกอะไว้เช็คอะแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือน <laughs> เผาหัว ฟ้าบอกไม่รีจะกระทืบมึง
Unstoppable.
เหมือนเวลาเราขับรถใช่ไหมเครื่องมันเย็นเราก็ต้องเผาหัวก่อน ไอแต่เหมือนอันนั้นปะเหมือนแบบเผาหัวให้ไม่ให้ skill มัน lag อะ เผาหัว ไม่รู้มัน <laughs> มันแบบ กดก่อนอะเอาไว้กดก่อน
I smell lifeblood out there.
เล่นอะไรเงี้ย ปล่อยซึมไม่พอใจออกแดมบอก ฝั่งข้ามบอกกดแล้วกดอะไรกดแดงก็เปล่า มาวัชดิตแอปเปิลนะครับแล้วก็กัดไม้มาเลย
So much to consume.
เพราะว่า เรา มี750บัตรดิตมัน625นะครับ
Come and get me, morsels. I am quite hungry.
สามเอาฟินไอ้เหี้ยฟินไม่อยู่อีก ชิปหายแล้วงานนี้ ไอ้ฟินไปไหนเนี่ยครับมีการโหวตรีครั้งนะครับ จากฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามโหวตรีให้
It's me. My food tastes better with music. I smell lifeblood out there. I will be able to do that shortly.
อ่ะ skill 2ก็คือกด แล้วพุ่ง ใส่เป้าหมาย
I will be able to do that shortly.
3 passive skill 1เวอร์ ulti กัดหัว เฮ้ยฟินอยู่ปะเนี่ยฮัลโหล
Quit resisting. You'll lose blood.
โอ้โหอีก ตัวหนึ่งหลุดอีกตัวหนึ่งเม่อเจริญ
And I'll lose a meal.
แล้วหลุดไปดีกว่ายืนเม่อเนี่ยดึงเงินดึงเวล เตะไป15ทีเอ้ย กี่ทีเตะได้วะ5ที5ที AFK
So much to consume.
นะเลนอื่นไหวไหมครับ
My food tastes better with music.
เลน ล่างอันนี้น่าเป็นห่วงอันนี้ แต่ว่าดีมันไม่มีตัวตันเลยวะแบบสตันแบบวิลเล่แม็กมัด เบเฮอะไรเงี้ยไม่งั้นอาจล่วงไปแล้วก็ได้นะครับ
Rapidly, I
ตัว skill ฟินมา เว้ย
Keep up with the next one. And here
มันเป็นตัวสกง skill ทั้งนั้นเลย
is a tasty meal.
เฮ้ยโอ้โหบากโคเจ็บ
Unstoppable.
มีการโหวตเริ่มใหม่อีกครั้งนะครับ จากแรมเพจ ไอ้เมื่อวานเขาแข่งอะไรกันนี่วะแข่งชิง แชมป์
Come and get me, morsels.
ทัวร์
I
ของต่างประเทศนะครับไม่ได้ตามเลยวะ
am quite hungry.
ไม่รู้ว่า <laughs> ไม่รู้แบบทีมใครเป็นใครไม่ค่อยรู้วะ ทัวร์หน้า ไม่รู้จะมีเราไป ภาคหรือเปล่านะแบบ
And here is a tasty meal.
มัน ไม่รู้อะ คือผมเคยบอกไปแล้วว่าผมอยากอยู่ใน safe zone ในช่องผมไม่ค่อยอยาก ออกไปไหน เพราะว่าเดี๋ยวสมมุติว่าในช่องเราเขาไม่ชอบก็ปัดทิ้งแต่เราไปภาคในเป็นอะไรที่เป็นทางการเนี่ย พอเขาไม่ชอบเขาก็แบบเอาไอ้นี่มาภาคไหมวะอะไรเงี้ยจะด่าได้ใช่ไหม
So much to consume.
แต่อยู่ใน safe zone ของเราอะเราจะภาคยังไงก็เรื่องของเราถูกปะ ผมก็ไม่ ค่อยอยากไป
Neither the living nor the dead can fight
แต่ถ้า จ้างไปแน่นอนมันก็ต้องไป <laughs> ถ้าได้ตังค์ก็ต้องไปก็ไปอยู่แล้ว ช่วงนี้ร้อนอยู่ด้วย นะไม่อยากไปแต่ได้ตังค์ก็ไป FiveM ผมไม่อยากเล่นแล้วตอนนี้แต่ว่ามีคนจ้างผมก็เล่นนะ <laughs> ก็ต้องเล่นนะเปล่า <laughs> พยายามจะเลิกหลายทีแล้ว FiveM พอจะเลิกปุ๊บ ไม่มีคนติดต่อจ้างงานอะไรเงี้ย
So much to consume.
จริงๆนานๆเราไปเล่นทีพอไปเล่นเราลงคลิปคนแม่งก็ติดต่อมา พอเล่นทุกวันแม่งไม่มีใครจ้าง ไม่มีใครให้โปรโมทเซิร์ฟพอนานๆ
My prey will have to run faster.
เล่น ที นานๆลงคลิปทีสึกมีติดต่อมาเยอะโอ้งงเหมือนกันชีวิต
Very good.
แล้วเพจไป
What part
สแมกดาวน์เบอร์ไปเรียบร้อยครับผม เนม
Morsels. I am quite hungry.
เป็นผู้
So much to consume.
เลนบนโอ้โหแซนนะเก็บฮูกี้ไปได้ว่ะเฮ้ย เอาได้ทุกเลนเว้ย
Enough to just suck your blood.
อยู่ได้ทุกเลน
I want your organs as well.
ฟินผู้ไป ยิ่งเรียบร้อยแรมเพจได้คิวอะซีเวตปั่นฟินครับแล้วก็ไม่รอดครับไปยืนแลกไปเลย เรามีพาสซีฟอยู่แต่ก็ตีชนแรงอยู่ ถอยครับ
The cowardly legion
ลูนวิน วอล์ก
will not be safe in their armor.
โดนมาข้างบน ไป เอาโซโล่ทันเดอร์ได้ไหมครับเวล7เวล7ไม่มีอะไรนะครับมีรองเท้าอันเดียวแล้วเปิดเวอร์ไปก่อนนะแล้วเพจกำลังล็อกมาช่วยอยู่กัดแม่งเลยกัดไปเลยไม่ต้องรอล้าหรอกกัดไปกัดกัด กัดเลย กัด
What part of you shall I devour first?
บาป แล้วเพจมัน mark เป้าให้ทำให้เห็นตัวนะครับมันอาจจะ จังหวะดักแม่มันถ้าแรมเพจไม่ mark ก็อาจจะไม่เห็นหรือยากกว่านี้
It's green.
พอ mark เป้าก็ ง่ายหน่อย
My food tastes better with music.
แรมเพจบอกขอชนสักตับก็ไม่ได้แต่ว่าแค่แรมเพจล็อกก็ได้ assist แล้วนะใช่
I smell lifeblood out there.
แค่ล็อกก็ได้ assist แล้วไม่ต้องมาถึงตัวเนี่ย assist สอง kill น่าจะตัวกลางกับตัว บนตรงนี้
Come and get me, morsels. I am quite hungry.
แล้วตี cooldown ไวด้วยนะ30 วิ
Very delicious.
แจ๋วเหมือนกัน เมื่อกี้โซโล่ได้นี่ก็น่าจะโซโล่ได้แต่ว่าเมื่อกี้มัน ไม่ได้โซโล่แล้วตายเลยนะครับมันใช้เวลา ถ้าอยู่ไกลป้อมก็อาจจะไม่ทัน ฟินระวัง counter attack ฟิน
Unstoppable.
ไปเอาได้ไหมลองดูไปฮะ2และ1เวอร์ฮะไล่ตีต่อ ulti แดงหัวโอ้โห
And now
ไม่มีอะไรเลยฮะมีรองเท้า ขวดบัตรเครดิตไม่ได้ ขวดไม่เพิ่ม stack อะไรอยู่แล้วนะ รองเท้าก็ไม่เพิ่มอะไรแค่วิ่งไว
Blood out there.
บัตร เครดิตเพิ่ม stack นิดหน่อยฮะ strength ฮะ strength 3 INT 3ก็แค่นี้ก็สามารถโซโล่ได้นะครับมีเลเวล นิ่มๆไป
So much to consume.
ไปครับอยู่ครับเกรฟ ลูนเจียรัง
I smell lifeblood out there.
ลำเพชรล็อกมันแล้ว มีการโหวตลี <laughs> ลีอะไร6 นาทีแล้วไม่ลีแล้ว
Rapidly, I bloom.
เกมันติแซนไม่รอดนะครับลำเพชรล็อกมา แต่ไม่พุ่งไปเวอร์ปาบเรียบร้อยเก็บหนึ่งอาตียังไม่ได้ใช้นะแล้วยังไงนะแดกหัวไปดี เก็บไป2ครับ5-0แล้วมาไหนทันเดอร์โจทย์เก่าครับซื้อ2คูดาแล้วพุ่งไปเลย พุ่งไปอันติคูดาอีก10 วิพุ่งไม่พุ่งพุ่งไม่พุ่งพุ่งเข้าป้อมเลยฮะสกิลหนึ่งเบอร์ไปอันติไม่มีตีสู้ก่อนแล้วถอยดีกว่า นะครับ
And now lose a meal.
โอ้โห ลำเพช
I smell lifeblood out there.
รไม่กล้าไปต่อ หรอ แม่งผ่าแรง เอาเป็น PK โอ้โห7 นาที PK
It's not enough to just
โซโล่ได้หมดเลยเนี่ยเก็บเกิบบางๆ ไม่ต่างกันทันเดอร์เท่าไหร่
I want your wealth. My prey will have to run faster.
ลองแรมเพจมาร์คเป้าครับแซนอันติลงใส่เกมครับแรมเพจล็อกอยู่ฮะทันเดอร์ผ่าแล้วเสร็จแรมเพจ
ไปสามแล้วเหรอ
I smell
เฮ้ยล่างฟินโอ้โห จะเดินมาหาคีไปคีช่วยแชร์
Quit resisting.
วามหนีมา แล้ว
You lose blood. And I'll lose a meal.
ไม่หนีตายนะ เฮ้ยบิงเข้าเลยเหรอ
Rapidly, I close the distance.
ไปแล้วครับกอดป้อมมาแล้ว
Keep screaming. My food tastes better with music.
อ๋อเป็นโกลมาเชอร์
I smell lifeblood out there.
ลูนกลางไม่มี บนลูนปลอม
So much and soon.
โอ้ยเลือดเหลือน้อยเนี่ยแต่ว่าสกิลแม่งกระแดกเลือดเด้งอยู่ดี
ศัตรูหายไป
แล้วข้างล่างมีวอร์ดครับบิงมาแล้ว2และ1ฮะโอ้โหมาได้พรตี ตีสดไว้ก่อนโอเค ฟินได้มาตัวหนึ่ง
Unstoppable.
กลับบ้านเติมขวดเติมเขิดก่อนไป มานาไม่มีเดี๋ยวเขามาบวกใหม่
ระวัง
ไปครับรีบกลับ อันตีมันก็แรงอยู่เหมือนกันนะแล้วคูดาวประเด็นคูดาวแม่งน้อยด้วยดิ
Very delicious.
30วิ
โจมตี
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วทำไมไม่เหลือ20ปะเนี่ย <laughs> ได้รูนเหรอ
เข้าปะทะตรงนี้
ว่า 20วิเองเหรอทำจริง อันตีมันดีนะ นี่ครับเวอร์กัดเนี่ยดูดิ
It's nothing wrong, just some.
โอ้โหเรียบร้อยครับหายเลยชุด เดียวซีเบต
I want your organs as well.
โอ้โหอันติเนี่ย30วิ ปกติ30ผมว่าน่าจะพอๆกับเรดบูดน่าจะนาทีหนึ่งอันนี้แม่ง30วิ แป๊บเดียว
I smell lifeblood out there.
โจมตี
แอบอันนี้เพื่อนล็อกให้ครับโดดมาเหวอไปฮะแซนลงมาช่วยครับตีทีหนึ่งครับเก็บภูกี้ไปได้ฮะอันติจะมาแล้วเอ้ยทันเดอร์ผ่ากัดหัวไป
What
บ้าบเรียบร้
shall I devour first?
อย เก็บ 2ไปไหนครับบิงตามต่อครับผม
Very delicious.
ทันเดอร์มารอเข้าระยะที่2ครับพุ่งมาเหวอครับผมตีนี่แซนแบ่งไปตัวหนึ่งเอ้ยความตี
They got your girls.
ไม่ตาย เฮ้ยรีบกลับบ้านเนี่ยทันเดอร์มันเกิดมาพาเด้อ
I smell lifeblood out there.
15วิ อ่ะเราจะไปตายแล้วเหลือ300เฮ้ยมันพา500อยู่นะยังไง รูนไม่มี ฟินซูมแบบต่อเลือดให้หน่อยดิ สวยอ่ะอย่างเงี้ยตายแล้ว
And
400อ้าวทันไหม โอ้โหไม่ทันนะครับเดินช้าไป นิดเดียวแล้วไม่มีวอร์ดมันมีวอร์ดแล้วไม่มีวอร์ดก็อดแดกอยู่ดี
Unstoppable.
กลับบ้านไปกลับบ้านไปดีกว่า ไม่กลับครับแดกยาม่วงเลยฮะโอ้โห ทางปลอมใจเย็น เฮ้ยอ้าวแซ
It's not enough to just suck your blood.
น
I want your organs as well.
เฮ้ยหลังปลอม เฮ้ยโอ้โหใจเย็นโอ้โหจ้ามึงเห็นมันเก็บรูนไม่หรอไอ้ใส่เต็มเต็มหมดเลย ว่าเห็นอยู่มันเก็บรูนไปเมื่อกี้
Rapidly, I
ไปเข้าเลย
the distance.
อุ้ยโอ้โหเข้าเลยเหรอโอ้ฟ้ากระชากช่วยฮะแต่ไงก็มานาไม่พอตีอยู่ดีเรียบร้อยโดนปิดตำนานนะ คือไม่พร้อมบวกครับเลื่อนมานาไม่พร้อมครับแต่แบบ ไปบวกครับแล้วเสียดีอย่างงี้ โดนปิดตำนานไฟค่าได้ไปเดี๋ยว1,000จากจะอิ่มไม่อิ่มเลยฮะรีบไปหน่อยครับใจร้อนไปหน่อย ไปตูมปั๊บ แป๊บ เดทมาเสียเปรียบนะฝั่งมัน5ตัว เฮ้ย <laughs> อยู่จะจูบกันอยู่แล้ว เราวอร์ดก่อนนะซื้อวอร์ดมาเพียบเลยครับ แล้วเก็บมาซันฟินอันตีโอ้โหฟินตายครับผม เอาแล้วแต่ว่าเพื่อนเราได้2ครับโอ้โห3โอเคไหวอยู่ ยังไม่ทันได้ช่วยเลย
Yo, your building is getting hit by shit.
<laughs> ไป ไหนฟัก กระทืบใครเมื่อกี้นี้พิมพ์อยู่เห็น กระทืบใครเด็กหัวไปดี ตามเพจได้3มาออกจอกเกราะเลยครับผม แต่รีบดันนะรู้ว่าคนน้อยรีบดันดีกว่า
It's a tasty meal.
เรียบร้อยแต่
Hellborn have destroyed a Legion tower.
ลีเจน
Regeneration.
ต่อไปนะเป็นคาถาฟ้านะครับ คาถาฟ้าก็จะเพิ่มอันติ
It's not enough to
เฮ้ย skill 1เวอร์ ulti กัดโอ้โห
First.
แรงจัดแล้ว
They got you girls.
เพิ่ม ulti ulti จะมีชาร์จเขาเรียกลูกแก้วไม่รู้ทำไมเรียกลูกแก้วเหมือนกัน คือชาร์จมันจะทำให้ skill อื่นๆแรงด้วยครับเช่น skill 1อะไรเงี้ย
Come and get you morsels.
ชาร์จ1อันจะเพิ่มความเสียหาย
I
35 หน่วย
am quite hungry.
แต่ว่าถ้ามี6ชาร์จเนี่ยก็ เพิ่มบวกเข้าไป skill 2ก็ด้วยนะ
Unstoppable.
1 2 ulti เนี่ย
Yo, your building is getting hit by shit.
แปลว่ากระทาฟ้าก็น่าจะเพิ่ม ทุก skill เลย skill 3ก็เพิ่มมาเนี่ย skill 1ตัวได้รับความเร็วโจมตี10 ต่อ 1 ลูกแก้ว ไปไหนเอ้ยจะแย่ง rune double บาปปาบโอ้โหสวย หรือว่าคำนี้มันแปลว่าลูกแก้ววะ E W S E N C E อ่านว่าอะไรวะเนี่ยเคียงโง่อีก
Rapidly.
ไปเวอร์บาปมี double อยู่ แหมถ้าไม่ตายตอนที่8นี่มีลุ้นอิ่มมะเนี่ยถ้าตายก็เหนื่อยหน่อย ไป แต่ฟ้ากิมมอเลยกิมมออะไรโลคูดาอันติ
Much to consume.
เรากด แล้วก็ skill แรงด้วยนะครับ
Come and get me morsels. I
จะได้ไล่คิวรัวๆบนไปแซน
am quite hungry. Rapidly. I close the distance.
ดีนะคนน้อยเล่นแดมอ่ะคือมันไม่ต้องใช้ item เยอะ
They cowardly legion
เวล7เวล 8ไม่มีอะไรแม่งโซโล่เขาได้
will not be safe in their arms.
แหละ แล้วก็ skill cooldown ไม่นานนะครับ ไม่ต้องรอ ulti cooldown
Very.
ไปพุ่งมาเหวอแล้วเด็กหัวโอ้โห เรียบร้อย
My
จูเบตเจอลำเพจลาก
They got your girls.
ดันมาครับ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
แตก
Come and get me morsels. I am quite hungry.
เฮ้ยแอบทำอะไรคุกกี้ โอ้รีบดันเลยเว้ย15 นาที 12 คิว
So much to consume.
ละ เอาเห็นได้ไงวะน่ะ
Yo, your building is getting hit by
มาแล้วครับกระทาฟ้า15 ที
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เวล 16กันด้วยครับตอนนี้น่าจะโซโล่ใครก็ได้ละ
Rapidly. I close the distance.
ต่อให้สามารถเพิ่มลูกแก้วได้สูงสุดจาก3เป็น6ลดลูกแก้ว
And here
จากการ ตาย
is a tasty meal. Very delicious.
ไปหาลูกแก้ววันนี้ ไปข้างบนอยู่4ครับ
Your building is getting hit by shit. Lifeblood out there.
ไปจ้าเอ เหวอกัดหัวโอ้โหดูดิแอแม่งได้คิวตัวเดียวลูกแก้วเต็ม6ชาร์จแล้วโอ้โหสะสมง่ายซะด้วย ไปไหนจะพุ่งมาโอ้โหเก็บ3คุกกี้บอกยังเดินไม่ถึงเลยมึงไวยังวะ โอ้ โห
Come and get me morsels.
หายยังไวครับ
I am quite I can't help playing with my food when it wants to bite me.
ตอนจบเกมแด มต้องพิมพ์ว่า บอกแล้วให้รีไม่รี ชัวร์นี้ผมเห็น อนาคต
Rapidly, I close the distance.
The Next <laughs> เคยดูหนังวะ
Quit resisting, you lose blood.
เรื่อง The Next อะ เห็น อนาคตสอง
And I'll lose a meal.
นาที ป้าบ กัดหัวสวย
First,
ไอ้นี่เล่นอะ นิโคลัสปะไม่รู้จำชื่อพระเอกไม่ได้ ที่มันเล่นกวนไรเดอร์ นิโคลัสเคจ
It's not enough to just suck
หนังน่ามีภาค 2 นะเฮียผมว่ามัน
I want your organs as well.
ชอบอะ The Next
Rapidly, I close the distance.
Jumper อะไรเงี้ยหนังน่ามีภาค2ไม่ค่อยมี หรือว่า Jumper มันใช้ทุนสร้างเยอะไอ้ที่มันวาไปวามาสวย <laughs> สมัยก่อนอาจจะใช้ทุนเยอะเว้ยมันต้องบินไปจริงหรือเปล่า สมัยนี้ CG ได้นะ
Unstoppable.
แต่มันวาร์ปไปเรื่อยไงฉากหนึ่งปารีสฉากหนึ่ง อียิปต์พีระมิดสฟิงค์ไอ้เหี้ยวาร์ปมันเลย Jumper ออกกระถางม่วงให้ใครครับให้แฟไอ้แซน
I smell lifeblood out there.
ให้แซนหรือให้ แรม ฟินยาอะไรฟิน ฟินกระถาฟ้าดันไปช่วยเรื่องซูมผมว่าช่วยเรื่องตีมันน่าจะดีกว่านะใช่ไหม ช่วยเรื่องอันติช่วยถ้าช่วย skill 2หรือ3อะไรเงี้ยโอเคกว่าอีก ช่วยซูมแม่งไม่มีใครออกไอฟินเลยเพราะมันไม่ค่อยมีประโยชน์ <laughs> ช่วย2หรือ3แม่งมาเยอะว่ะ ไป เว้ย ฟินอาวานเอ้ยฟินนั่นได้หนูแล้วยิงไปฟินเอ้ยดาวกระจายดาวกระจายแล้วฟินยิงไปฟินนัดเดียวแซลงมาได้คิวเฉยเลยฮะ ลงมาอีกครับเมื่อกี้ไม่ลงด้วยร่างปลอมตีเอาทันเดอร์ตายฮะฟินคูไปครับ แดมกาลังมาครับไปให้มาแล้วโอ้โหซิวหนึ่งไปเก็บหนึ่งกาดเก็บสองแล้วฟินสูมาตีต่อปาบปาบปาบเอ้ยทีเดียวเอ้ยทีเดียวเอ้ยฟินไอสัตว์ยิงหน่อยเดียวโห มันไม่อยากล้าเราพุ่งมาเวอร์ฮะโอ้โหแล้วเก็บไปสามสงสัยฟินบอกไม่อยากล้าแต่ล้าเธอเพื่อนกูจะตายอะไรเฮีย โอ้โหไม่ยิ้มว่ะ มันตายตัวที่8 8 ลบ 20 12 3ตัวอิ่มนะครับ ไม่น่าไปตายตัวกลางเลยไม่งั้นอิ่มไปนานละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้ใหม่นี่ ulti reset ละบิงมาเวอร์ซุยเวทเลย โอ้บิงหนีไปละ บิงเข้าตายแน่เลือด800วันเจี๊ยบ
Unstoppable.
ตอนนี้20นาทีฮะกดไป20ตัว แล้วเพจมา10เหมือนกัน ฝั่งข้ามเงียบเลยกะหวานเจี๊ยบ 4-5 ต้นเกม <laughs> ดาวฮีโร่มาน่ามี หยิบสตาร์ทมาตัวหนึ่งโอเคน่าจะไม่ น่าจะได้เปรียบอยู่ไม่มีตันเลยมีจุด skill ชิบหายแล้วแดมโซโล่มาเลยนี่
I smell lifeblood out there.
1, 2, 3, 4.
จอเวนมา เวอร์ตีกัดโอ้โหโซโล่นี่มา skill 2ไม่ทันใช้เลยซ้ำนะครับ มันมีคนบอกว่า3กับ5เนี่ย3ได้เปรียบเงินไวกว่าของไวกว่าแบบก็มีบางคนคิดอย่างนี้นะแต่ว่าผมคิดว่า5น่าจะได้เปรียบเพราะว่าฮีโร่เยอะกว่า นะถูกปะแต่4 5เนี่ยแน่นอน5ได้เปรียบผมว่าอันนี้น่าจะเห็นเป็นเสียงส่วนใหญ่ว่า5ได้เปรียบ4เพราะว่า4คนนะ มันหลุดไปแค่1ไงเงินมันไม่ได้ฉีกขนาดนั้นนะ มันก็จะได้เงินกับเลเวลเด้งมากกว่าแต่ไม่มากพอขนาดที่2535ที่มันแบบ เด้งรัวๆขนาดนั้น ปาบสวย ไปจบ GG เรียบร้อยเลย คือทำอะไรก็ไม่ได้ครับไม่รู้ฮีโร่รอของหรือรออะไรไอ้ทางนี้ไม่ต้องใช้ของอันนี้แดบมาเหี้ย พอมันโซโล่ได้เนี่ยต้นเกมนี้โซโล่ยาวเลย มีของเลยทีนี้ มันต้องกล่าวแล้วมันมาแล้ว ฟินยิงบ้านไป ฟินยิงมาเพื่อนใน ไม่เกี่ยวหรอก carry มึงดีกว่ากูเยอะนี่ ฮูกี้บอก แล้วมึงไม่เอา carry ดีๆมาละ <laughs> ฮีโร่มีตั้ง100กว่าตัวแล้วมึงไม่เอา carry ดีๆมาละฮะ carry ดีมีเยอะ ป่าป่าป่าเฮ้ยเรากระจายฟินฟินฟินมีสูงมาเพื่อน มาแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกฟินสูงมา มาพุ่งมาเวอร์ไปฮะกัดหัวไปเรียบร้อยไปไหนทันเดอร์ ทันเดอร์ทันเดอร์ อิมมอร์ทัล มึงห้าแดมบอกไม่เกี่ยวหรอก carry มึงดีกว่าพวกกู <laughs> อ๋อไม่เกี่ยวหรอกก็มึงห้า มึงไม่เอา carry ดีมาละเพื่อน <laughs> carry ดีโดนแบนหมดแล้ว เอาเป็นตัวทองครับ เฮ้ยแต่ว่าฮอนใหม่ฮอน2ฮอนรีบอร์เนี่ย ฮีโร่เหลือ80อะ carry น่าจะเหลือให้เล่นน้อยนะ เห็น line up ในที่มันฮีโร่ที่มันหลุดมา เฮียเหลือ carry AG อยู่ไม่กี่ตัวเอง กัดหัวไปสวย เหลือ carry AG อยู่แบบ ผมไม่นับว่ากี่ตัววะแต่แบบ เห็นรายชื่อเหลือน้อยอยู่ carry AG มันน้อยอยู่แล้วนะพูดถึง เนี่ยมันน้อยกว่าพวกอยู่แล้วเห็นไหมตัว strength กับ INT น่าจะพอๆกันแต่ AG อ่ะมีน้อยกว่า
Better with music.
แต่ว่าเราก็เล่นกันแค่อยู่ประมาณ20ตัวไปแล้วนะ ตัวฮะ26ไปละ
Out there.
เราก็เล่นกันอยู่หน้าเดิมๆ ฟินเนี่ย ไปพุ่งมาครับโอ้โห27เราก็เล่นกันอยู่เนี่ยฟงฟินฮาโลบูสแวกไอ้บูสแวกตัวเนื้อก็เดี๋ยวนี้หายเลยนะ
Soul Father to consume.
ใช่ไหมตัวอะไรกัน ฮาโล
Republican and
เล่นตัวอะไรวะ
it's a tasty meal.
สเกลในฮาวเงี้ย สวิเบดอย่างเงี้ย แซนอย่างเงี้ยมันก็เล่นกันอยู่แค่นี้แหละ อ้าวคอนเลยฮะโอ้โหอ้าวจะ3ทางพอดีเลยคอน จบที่27นะเอา4 ลุมมาตอนนี้บายแล้วบ๊ายบาย